โจ้ถูกกดดันบังคับให้ตาย เพราะกำความลับเอาไว้เยอะ เคยทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายคน
เวลามีเรื่องก็ถีบหัวส่งไม่มีใครช่วยก่อนตายไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายมีเรื่องกับคนในคุกเจอพวกมากบารมีอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้คนระดับผู้กำกับโจ้จะมีคนไปทำร้ายอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ถ้าพูดถึงว่า คนอื่นๆก็ถูกข้อหาคล้ายๆกันถูกดำเนินคดีถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกันเนี่ย ทำไมผู้กำกับโจ้ถึงเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองเราได้พูดคุยกับดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลรองอธิการบดีและประธานคณะกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมม.รังสิตนะครับมันต้องมีสัญญาณบ่งบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดความกดดัน อาจจะบอกลาญาติเอาไว้ล่วงหน้า แต่กลับกัน ถ้าญาติเขาบอกว่าเพิ่งไปหาเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมแล้ววาดฝัน ว่าออกไปจะไปทำอะไรดีเดี๋ยวจะสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์ว่ายังไงนั่นหมายความว่าคนคนนี้เขายังนึกถึงชีวิตของตัวเองในอนาคตอยู่มันจะเป็นไปได้หรอก็รอให้กระบวนการยุติธรรมคลี่คลายเพื่อให้สังคมคลายข้อสงสัยให้ได้มากที่สุด
ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กที่ผมได้รับจากทางเรือนจำซึ่งถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องดูว่าผ้าขนหนูเนี่ย ความยาวเนี่ยเท่าไหร่หรือ ถ้าพบว่าเขามีการร้องขอว่าต้องการจะถูกคุมขังเดี่ยว ใครเป็นคนมีอำนาจอนุญาตเขา แล้วระเบียบของกรมราชทัณฑ์ว่ายังไงแล้วหลักฐานในการขออนุมัติ เพื่อหรือขออนุญาตตรงนี้มีไหมเช่น ผู้กำกับโจ้เขียนด้วยลายมือตัวเองมีไหมที่เขียนว่าตัวเองขออนุญาตในการถูกคุมขังเดี่ยว แล้วก็ได้รับลายเซ็นนะ จากผู้มีอำนาจตรงนี้มีไหมแน่นอนครับก็คงอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
แต่อีกคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้นะฮะก็คือทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายคลายทุกข์วันนี้ท่านพูดเลยประเด็นหนึ่งซึ่งเราฟังแล้วเออมันเป็นไปได้ไหม ทนายเดชาบอกว่า โจ้เนี่ย ถูกกดดันบังคับให้ตาย นี่กลายเป็นประเด็นใหม่นะฮะคุณผู้ชมเพราะที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่ว่าสรุปแล้วหรือมีคนฆ่าแต่ทนายเดชาท่านบอกว่า โจ้ถูกกดดันบังคับให้ตาย เพราะกำความลับเอาไว้เยอะ เคยทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายคน
ผมผมก็ติดตามตลอดนะฮะก็ทราบว่าผู้กำกับโจ้ก็สู้คดีแล้วก็แพ้คดีศาลประหารชีวิตและลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตเพราะผู้กำกับโจ้เนี่ยก็มีทรัพย์สินเยอะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านอะไรเงี้ยเท่าที่ทราบว่าผู้กำกับโจ้ก็ทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่เวลามีเรื่องก็ถีบหัวส่งไม่มีใครช่วยเท่าที่ผมทราบมานะทราบจากข่าวแล้วก็แหล่งข่าวตำรวจเนี่ยก็บอกว่ามีการไปแจ้งความก่อนตายไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายมีเรื่องกับคนในคุกเจอพวกมากบารมีอะไรเงี้ย แจ้งความแล้วก็เข้าไปเข้าไปอะไรแจ้งความเรื่องเดียว แต่ว่าไปร้องเรียนหลายที่
หลายที่
ผู้ตรวจการแผ่นดินที่นั่นที่นี่เพราะว่าคดีไม่คืบหน้า แจ้งความแล้วตำรวจจะเข้าไปสอบสวนที่เรือนจำเรือนจำไม่อนุญาต อ้างว่ามีหนังสือมอบอำนาจไม่ได้ประทับตาเรือนจำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะก็เป็นดราม่า คดีไม่คืบหน้าแล้วก็มีหนังสือร้องเรียนอันนี้ทราบ นะแล้วก็ทราบว่ามีใบรับรองแพทย์ว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับ